คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ถ้าเพื่อน 5 คนของคุณชอบนินทา คุณก็จะเป็นคนที่ 6 ถ้าเพื่อน 5 คนของคุณขยันหาเงิน คุณก็จะเป็นคนที่ 6 ถ้าเพื่อน 5 คนของคุณชอบบ่นโทษโชคชะตา คุณก็จะเป็นคนที่ 6 ในทางจิตวิทยา เรื่องนี้อธิบายได้ด้วย Mirror Neurons และ Emotional Contagion ครับ สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ลอกเลียนแบบคนรอบข้าง เพื่อการอยู่รอด เราจะซึมซับวิธีคิด วิธีพูด ภาษาท่าทาง และทัศนคติของคนใกล้ตัวมาโดยไม่รู้ตัวครับ เหมือนฟองน้ำดูดซับน้ำ ดังนั้น ถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังไม่ไปไหน ลองหันไปมองรอบๆครับ คุณกำลังแวดล้อมไปด้วยคนที่ดึงคุณขึ้น หรือดึงคุณลง การเลือกคบคนคือการเลือกอนาคตครับ และถ้าคุณยังหาคนเก่งๆ รอบๆ ตัวไม่ได้ ให้เริ่มจากการอ่านหนังสือครับ เพราะการอ่านหนังสือคือการเอาสมองของคนระดับโลกมาเป็นเพื่อนสนิทของคุณครับ ในอีบุ๊กจิตวิทยา 1%ที่ทำให้คุณเหนือคนอื่นเล่มนี้ ผมรวบรวมวิธีคิดของคนสำเร็จ 1%มาไว้ให้คุณแล้วครับ เหมือนคุณได้นั่งคุยกับ mentor เก่งๆ 20 คนในเล่มเดียวครับ อยากอัปเกรดสังคมรอบตัว เริ่มที่การอ่านครับ ทักแชทหรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ